ใครที่กำลังหาเซิร์ฟ Pixelmon ดีๆ สนุกๆเล่นนะฮะ นี่เลยครับผม Pixelmon NeoCraft นะฮะ นี่แปะเลยนี่นะฮะ อันนี้เลยนะ สามารถดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ เอาเลยครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Minecraft Pixelmon Shiny Season 3 EP ที่ 62 เอ้ย ใช่ป่าวะ 63 นะครับผมนะ EP นี้ที่ 63 แล้วนะฮะ ซึ่งวันนี้นะครับผมเราจะได้ไปตะลอนทัวร์หาหมู่บ้าน NPC เพื่อที่จะ ไม่ใช่กลายร่างสิ เพื่อที่จะทำการเก็บไอ้เจ้าโทเทมอีก 19 อันเท่านั้นนะฮะทุกคนนะ นี่อีก 19 ตัวเราก็จะสามารถที่จะไปจับทาปูนได้เรานั่นเอง ซึ่งไออีก 19 ตัวนั้น โอเคโอ้โหเวล9โอ้ยเวล80 เลยเหรอ โอ้ my god เยอะจัง โอ้ อุ้ยน่ากลัวนะเนี่ย เวลเยอะจังเลยอ่ะที่นี่ โอ้โอเค อย่างน้อยก็มันก็เป็น NPC ให้เราตีฮะ เรียบร้อย เหลืออีก 18 ตัวแล้ว ที่เหลือเราก็แค่ไปนั่งหา NPC อีก 18 ตัวนะครับผมที่หลงเหลืออยู่ในหมู่บ้านที่ คิดว่าเรายังไม่ได้ตีนั่นเองนะฮะ กะเราไปกันต่อดีกว่านะทุกคนนะ ไหนนะ center ต่อไป ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามา center ตรงนี้เลยละกัน เพราะว่า center ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะยังไม่ได้ตีไปจำนวนมาก นะฮะ เอ้ยอ๋อน่าจะยังไม่ได้ตีเลยฮะตรงนี้ คิดว่านะผมคิดว่านะเดี๋ยว นั่นไงว่าแล้ว FPS ทำไมเราชอบมันหายไปตลอดเลยเนี่ย ไม่เข้าใจจริงๆเลยแฮะ FPS เราชอบหายไป เราก็ setting ไว้ปกติอยู่แล้ว โอเคเรียบร้อย center ที่ 1 ผ่านไป center ที่ 2 ที่ 3 ก็ต้องผ่านไปไหนวะโอเคเจอแล้วเจอไป ไหนไหน ไหน NPC อยู่ไหน บ้านไหนฮะ NPC อยู่บ้านหลังไหน บ้านหลังนี้ โอเค โอ้โห เป็นเด็ก2คนเลยแฮะ เอาล่ะ ทำร้ายเด็กดีกว่าทุกคน นี่แน่ เผาไฟซะเลย เป็นไง โอ้โห มีตัวเดียวด้วย เจ้านี่มีลิงเหรอ ลิงเหรอ นี่ไง ตัวเดียวเหมือนกัน แหม ดีจัง ดีจริง แม่ ได้ตบเด็กทุกคน โอ้โห ทำร้ายเด็ก โอ้ สบายใจ เฮ้ย เดี๋ยวนะ บ้านหลังนี้ไม่มีแฮะ โอเคไป เรามาดูบ้านหลังอื่นต่อกันดีกว่า เอ๊ะบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่นะครับ ตรงนี้ล่ะ ไม่มี โอเค งั้นน่าจะหมดแล้วแหละทุกคน เป็นพี่น้องกันเหรอ บ้านหลังนู้นน่ะ โอเค ไป center ที่ 3 กันต่อเลย ไหนๆก็อีก 15 ตัวแล้ว เอ้ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวนะฮะ อันนี้คือจบจากการ live stream มานะครับผมนะ แล้วเราก็มาทำการอัดคลิป ตี NPC กันนั่นเองนี่ฮะ จ๊ะเอ๋ โอเคเจอ ตายซะแก โกดักเหรอ เอ้ย เดี๋ยวไอ้ตรงนั้นเป็นตัวท่ามังกรนี่นา ไอ้นั่นคือมังกร ไอ้นั่นมันคือมังกรเอ้ยอันนี้ก็มังกรเว้ยรถปะวะไม่รู้แฮะ แต่ไอเนี้ยมังกรอันนี้แน่ตายซะตูมแตกเอ้ยมีตัวหนึ่งอู้เกิดเยอะจังเลยแฮะโอ้ตรงนี้เกิดเยอะนะเนี่ย เรียบร้อยเราฆ่ามังกรไปอีกตัวแล้วตรงนี้อ่ะเอ้ามีตัวโดนติดดินอยู่ฮะไปกันดีกว่าไปต่อดีกว่าเว้ย ไปที่ center ที่4อันนี้ที่3เนาะโอเค เฮ้ยตรงนั้นไงเจอแล้ว โอเคเจอแล้วเจอแล้วไปไหนไปไหนจะไปไหนอะนี่แน่โอ้ มาเอาตัวอะไรก็ได้มาอ่ะเอ้า error เหรอ เช็คอะไรอ่ะอย่าบอกนะว่า เลือดโปเกมอนเวลโปเกมอนเราเยอะไปเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขอลองใหม่อีกทีหนึ่ง มันต้อง setting ใช่ไหมเนี่ยอ๋อไม่ได้นี่หว่า อ้าว มันสู้ไม่ได้อ่ะ เนี่ยมัน error อ่ะไม่ได้ฮะโอเคงั้นไม่เป็นไรเอ้ยตรงนี้มีนี่อีกตัวหนึ่งอ้าว อ้อโดนโอเคเนี่ยแหละตรงนี้เนี่ยแหละมาอุ้ยดิโต้ โอ้โหอยากได้ดิโต้จังเลยฮะแต่เราต้องทำไอ้เครื่องไอ้นั่นใหม่อ่ะถ้าเราจะทำดิโต้อ่ะ คือเราไม่สามารถที่จะ โคลนนิ่งใหม่ได้แล้วนะฮะทุกคน โคลนนิ่งเป็นมิวอ่ะเอ้ยโคลนนิ่งมิวอ่ะคือตอนนี้เครื่องมันพังแล้วเอ้ยยังมีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวหาทางเข้าก่อนเอ้ยเมื่อกี้ท่ามังกรนี่หว่า ไอ้ท่ามังกรนี่เราก็อยากจะได้เอามาตีเป็นเอามาใช้กับคิวเลมนะครับทุกคนตอนนี้รู้สึกว่าจะโอ้ยเอาลืมไป skill นี้ไม่ได้รับอีกไม่ ตื่นขึ้นมาดีมากลูก ไหนเมื่อกี้แหมเห็นร้องจังเลยมาตีแล้วนี่ไง เป็นไงเหลืออีกกี่ตัววะอีก42ตัวเนี่ยครับผมสำหรับไอ้เจ้ามังกรนะเอ้ยตรงนี้เราน่าจะยังไม่ได้ทำนะใช่ป่ะทุกคน ผมคิดว่าน่าจะยังไม่ได้ทำนะทุกคนนะ แต่มันมีกำแพงแฮะ ว้าแย่จังสงสัยเราจะทำไม่ได้แล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่ได้โอเคไหนลองไปเรื่อยๆดูเผื่อเราจะได้สู้กับใครเอ้า โอเค ไม่เจอฮะ จึ๊บจึ๊บเอาตันหมดเลยอ้าวทำไงล่ะทีนี้ขุดดีกว่า ขุดดีกว่าเย้ยเย้ย เย้ย เย้ยเย้ย โอเคโอเคโอเคทางไหนมี NPC บ้าง ทาง นู้นมีนะครับผมคิดว่าน่าจะยังไม่ได้ตีนะไอ้ตัวนั้น ไปตีก่อนไปตีก่อน แล้วมันจะได้หรือเปล่าวะไหนลองดูเลยแล้วกันเนาะทุกคน เรามาลองดูกันสิว่าไอ้เจ้าหัวหน้ายิมอย่างเงี้ยเราจะตีมันได้หรือเปล่านี่แน่ อุ้ยโอ้ยเกือบตาย นี่แน่ ได้ไหม จาก 11 กลายเป็น 10 โอเคครับ ได้ครับผมสำหรับยิม งั้นไปเราไปตียิมกันดีกว่าทุกคน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ยิมดินละกันนะทุกคนนะ ซึ่งตรงนี้เรายังไม่ได้ตีนะครับ ตรงยิมตรงเนี้ย งั้นเดี๋ยวขอฮิวก่อนละกัน ฮิวฮิวฮิวโอเค ฮิวให้เรียบร้อย ไป มา ลุยกันดีกว่าทุกคนนะ ประมาณนี้เราก็น่าจะไหวมั้งเนี่ย สำหรับทีมเรา เอ้ย แต่ตรงนี้เราตีไปหรือยังวะเนี่ย ไม่น่าจะเอ๊ะ ตียังวะ ไม่มั้ง ใช่ไหม โอเค ใช่ครับผม โอ้โห เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย อ่ะ อันนี้ไปแล้วกัน ใส่สไตล์ไป นี่แน่ ตายซะ กลายร่างมิวทูวายก่อน มา ตาย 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 เอ้ย อ่ะ เอ้า ไม่ตายเฉย อะไรล่ะครับเนี่ย นี่แน่ ตายไหม ไม่ตายเว้ย เอาต่อ นี่ไง ตายทีเดียวหายเลย โอเค เรียบร้อย เหลือ 9 ตัวแล้วฮะทุกคน ตอนนี้เหลือ 9 ตัวแล้ว มาไอตัวนี้ ธาตุน้ำใช่ป่ะ ผมว่าผมน่าจะ เอ้ย ธาตุดินด้วยนี่หว่า ใช่ ไอนี่มันธาตุน้ำกับดิน หรือว่าพิษวะ แต่ที่แน่ๆไอเนี่ยธาตุดิน ไม่ Thunderbolt ไม่ได้ นี่ไง นี่ โอ้โห ไม่ตายด้วย เหลืออีกนิดเดียว เหลือทำไมเนี่ย โอ้ ฮะ อ๋อ ไกเกอร์เหรอ นี่แน่ โอเค ติดไฟด้วยครับผม เรียบร้อย ตาย ลาก่อน good night เย่ อ้าว ยังไม่ชนะอีกเหรอ ตัวอะไรอีกอะอ๋อ ไอ้นี่ ตายซะ ไอ้นี่ธาตุไฟกับดิน นี่ เอ้ย ไม่ใช่ธาตุไม้กับดิน ธาตุพืชอะไร โอเค เรียบร้อย เหลืออีก8ตัว อีก8ตัวเอง อีก8ตัว ไอ้นี่ธาตุน้ำแข็งกับดิน ก็เอาไฟตีได้ เอ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแบบๆอ๋อ ตัวแมลงธาตุมังกร ไม่มีอะไรฮะ ไม่มีอะไร นึกว่า NPC โอเค อุ้ย ไลดอนเหรอ โอ้ เอ้ย เอา skill อะไรตีดีวะ อันนี้แล้วกัน โอ้ ไม่เข้าตายแล้ว ลาก่อน good night ไดแม็ก โอเค ได้ครับ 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 Flamethrower โอเค ติด burn ด้วย เอาสิ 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 ชนะเรียบร้อย มา ซาเชียน ช่วยพ่อด้วย Sword Dance โอ้โห Earthquake ทีเกือบตาย นี่แน่ Secret Sword ตายก่อนฮะ ไม่เป็นไร ยังมี Eternatus คอยแบกอยู่ เอ้า จบแล้ว โอ้โห โอเค เดี๋ยวผมขอไปยูก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ ตอนนี้เหลือแค่6ตัวครับผม 6 ตัวนี้เราก็จะได้บรรลุธรรม แล้วเราก็จะได้รู้สักทีว่า ไอ้เจ้าทาปูเนี่ย มันจะสามารถที่จะ ไอ้เจ้าเนี่ยดีกว่า ไม่ ไอ้เจ้าเนี่ยมันจะหายหรือเปล่านะทุกคน ผมก็ยังไม่รู้ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะหายหรือเปล่านะ โอเคไปลุยกันต่อขึ้นไปชั้นบนเลยเพราะว่าเมื่อกี้เรา ชนะไอ้นี่แล้วเราก็สามารถที่จะขึ้นไปเจอกับพวกมันมาไอตัวนี้อีกแล้วเหรอสงสัยจะยังไม่เข็ดสินะเอา Flamethrower ไปกินเลยไอตัวนี้ผมรู้สึกว่าผมก็น่าจะมีนะทุกคนใช่ปะ น่าจะใช่นะผมน่าจะมีนะไอตัวเนี้ย เรียบร้อยไหมโอ้ยไม่ตายเว้ย นี่เนี่ยอึดเหรอไอตัวนี้ธาตุเหล็ก โอ้โห แพ้แฮะไม่เป็นไรยังมีอีเทอร์เนตัสนี่โอ้โหยังมีอีกเนี่ยเอาซีเอาซีไอ้นี่ธาตุมังกรเหมือนกันฮะไอตัวเนี้ยฮะ อะไรอะเพนสปิริตเหรอ ไม่เอาอะ ไป ธาตุมังกรเหรอนี่ไงธาตุมังกรโอ้ย Earthquake แรงมากโอ้โหยังมีอีกเหรอเนี่ย ตายแล้วทุกคน Toxic ใส่เลยโอเคไม่งั้นเราแพ้ มองเท่งแน่ๆฮะทุกคน Sword Dance โอเค Earthquake ตายฮะอ้าว อย่าบอกนะว่า bug อีกแล้วเดี๋ยว End battle โอ้โห เอาไม่เอาไม่สู้แล้วครับขอโทษครับพี่ โอ้โห อยู่ดีๆแกก็ bug อะอย่างนี้ไม่ได้นะ มาอยู่เอา ไอ้นี่เรายังไม่ได้ตีเหรอเนี่ยโอ้ my god ถอยก่อนถอยก่อนเอ้าเราถอยไปหามันทำไมล่ะเนี่ย เอ้ยให้ตายเถอะให้เรายอมแพ้เถอะครับท่านพี่ โอเคเดินเรียบร้อยโอ้ยนึกว่าจะออกไม่ได้ซะแล้วโอ้โหงั้นเราไปตีตามหมู่บ้านดีแหละดีกว่าแหละทุกคนนะ <laughs> ตอนเราไปตีตามหมู่บ้านดีกว่าหมู่บ้านนี้ผมคิดว่าน่าจะยังไม่ได้ตีเหมือนกันนะอีกแค่5ตัวใช่ไหม โอเคอีกแค่5ตัวฮะงั้นเราตามหาในบ้านซิว่ามีเปล่า น่าจะต้องมีนะครับผมเพราะว่าในหมู่บ้านทุกหมู่บ้านมันต้องมีนะ1ตัวนะ แต่ไม่รู้ว่าหมู่บ้านนี้มีหรือเปล่านะไม่มี โอเคบ้านหลังนี้อ้อยติดบ้านหลังนี้ล่ะอ้าวโอเคเจออุ๊ยอ้าวคุณหนูมาทำอะไรกับคนพวกนี้เลยเนี่ยฮะ <laughs> คุณหนูมาทำอะไรกับคนพวกนี้เนี่ยฮะโอเคปิดประตูไปแล้วก็ดูซิบ้านหลังนี้ ไม่มีเอ้ย โอ้เวลโอ้เวล2ตัวเนี่ย2ตัวโอเคดีมากเลยเอ้ยตัวนี้โอเคตีได้โอเค สวัสดีครับเทรนเนอร์เหรอนี่แน่รัตตาต้าเหรอรัตตาต้าโอเคอีก2ตัวเอ๊ะเหมือนซาโตชิเลยเว้ย ใช่ป่าวะ ไม่รู้ว่ามันหันหน้า ไม่รู้เหมือนกันว่าใช่เปล่าเอ้ายังมีอีกตัวนึงโอ้โห มันมีกี่ตัวเนี่ยโอ้เยอะมากเลยเนี่ยที่นี่โอเคเหลืออีก1ตัวเองโอ้เจอแล้วอีก1ตัวอุ้ยโพลีกอนเหรอเฮ้ยผมอยากได้โพลีกอนน่ะทุกคน โอ้โหมีโพลีกอนด้วยฮะ คือไอ้เจ้าโพลีกอนนี่มันต้องไปหาจาก การทำพวกเครื่องฮิวนะครับผมเท่านั้นนะถึงจะได้โอเคตอนนี้โอฟทาปูเราเสร็จหมดแล้วเดี๋ยวเราไปนอนฮะนอนที่บ้านเราแล้วก็เดี๋ยวเราไปทำการเสกไอ้เจ้าทาปูกันนั่นเองนะครับดูซิว่าเท่าทาปูเนี่ย ถ้าเราใช้ไอ้เจ้าที่เสกของมันเนี่ยมันจะหายหรือเปล่าถ้าหายนี่คือต้องไปหาใหม่เลยนะครับไอ้เจ้า Sparking Stone น่ะ คือมันต้องไปหาไอ้ Sparking อันใหม่อ่ะทุกคนเดี๋ยวนะ Sparking เหรอเนี่ยไอ้เจ้าเนี้ย คือมันต้องไปหาใหม่เลยนะซึ่งหายากมากเลยนะครับ โอเคไปเราไปทำการเสกกันดีกว่าเจ้าสารทาปูนี่อยู่ไหนนะ ผมจำไม่ได้แฮะโอเคเจอแล้วโอเคมา เราเตรียมบอลให้ครบแล้วใช่ไหมฮะโอเค มาเรานอนเราฮิวเรียบร้อยเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนตัวก่อนไม่ได้เอ้ยเดี๋ยวเอาออกเอาออกโอเคเปลี่ยนตัวเป็นตัวอะไรดีล่ะ เอาเป็นตัวอะไรมาตีก่อนดีอ่ะทุกคน นั่นดีมันเป็นธาตุแมลงนะครับผมนะเอ้ยแมลงหรือ fairy ปะ เป็นธาตุอะไรอ่ะ อันนี้ผมก็ยังไม่รู้อ่ะยังไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะ เอาเป็นอะไรก่อนดีอ่ะ เดี๋ยวซิดแล้วกันไป มาช่วยพ่อด้วยมี skill เปล่า น่าจะแรงเกินไปนะ คิดว่าน่าจะแรงเกินไปอันนี้ล่ะโอเคน่าจะได้อยู่แหละมาเกน่าเนี่ยนะหวังว่าน่าจะได้นะมาเกน่า <laughs> อย่าฆ่ามันนะลูกพ่อพ่ออุตส่าห์เก็บมาตั้งนานก็จะฆ่าว่าจะมาจับได้ อันนี้ฮิลบอลโอ้โหไม่มี skill อะไรตีเลยอะ มันไม่มี skill อะไรตีเลยทุกคน โอ้โห น้อย เวิร์นเอ้ยเอา Noise Worm มาตีดีกว่าทุกคน เพื่อความปลอดภัยที่สุดเอา Noise Worm มาตีดีกว่าฮะแล้วก็กลับบ้านไปฮิวก่อนนะครับผมนะทุกคนเราเอา Noise Worm มาตีดีกว่ามันจะได้ super flank ได้นะครับผมโดยการที่เราจะกัดมันทีนึงเพื่อลดเลือดทีนึงนะครับผมมา ลดเลือดครึ่งนึงอะแหละ มาอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะโอเคเจอแล้วมา คือว้ามาแล้วสวัสดีครับ เอามาไว้ตัวแรกเลยฮะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่สามารถตีได้ มา ป๊าบ อ้าว ไหนอะ ฮะ แล้วยังไงอ่ะ ยังไงอ่ะทุกคนผมไม่เข้าใจอ่ะเนี่ยก็ผมทำเสร็จไปแล้วอ่ะ เอ๊ะ มันต้องใช้อะไรอ่ะเมโลเอต้าเปล่า เมโลเอต้าเปล่าวะ ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่อาจจะต้องใช้เมโลเอต้าอยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะ เมโลเอต้าเราไว้ช่องไหนวะเนี่ย เอ้ยไม่ใช่สิมันต้องใช้ไอ้นี่ไอโซไกโอ แล้วก็ลูนาร่าก็ได้นะครับ สักตัวหนึ่งนะสักตัวหนึ่ง นะครับเพื่อที่จะเอามา ทำทาปูได้เดี๋ยวนะโซไกโอกับลูนาร่าโซไกโอเรามีแต่เอาลูนาร่าดีกว่านะครับ แล้ว ลูนาร่าเราไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวมันหาได้ฮะ ลูนาร่าโอเคเจอแล้ว เพราะว่ามีน้องๆบอกมานะครับผมว่าเอ้ยพี่มันหาได้นะอะไรเงี้ย เอามาแทนไอ้นี่แล้วกันอ่ะโอเค มา ทาดา อีหยังอะเนี่ย ยังไงอะ อ้าว เอ๋ ยังไงวะ เฮ้ยหรือว่า มันต้องใช้ค่า happiness จริงปะเนี่ยอย่าบอกนะ ว่าใช่อ่ะ <laughs> ถ้าใช่นี่แย่นะ จริงเหรอ มันต้องใช้ค่า happiness เหรอ ใช่เหรอเนี่ย ใช่ปะวะทุกคน อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าใช่หรือเปล่าอ่ะ แต่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะใช่ก็ได้นะ เดี๋ยวผมขอไปเก็บ happiness ให้มันก่อนละกันทุกคนนะผมขอลองไปเก็บ happiness ให้มันก่อนเผื่อถ้ามันต้องใช้ happiness จริงๆแล้วก็ทำการที่จะต้องเสกมันเพื่อ ให้มันเกิดเนี่ยเราก็ต้องมาดูกันอีกทีนึงแล้วทุกคนนะโอเคเดี๋ยวผมขอไปเก็บhappiness ก่อนละกันนะทุกคนเดี๋ยวผมมาตัดโอเคฮะตอนนี้เราก็ได้ทำการ เก็บ happiness ให้เจ้าลูนาร่าเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคไหนลองปามาก่อนแล้วก็ชัดชาชาเอ้าหายเหรอ เฮ้ย มันหาย เฮ้ยแล้วอย่างนี้คือ ถ้าเราจับ แล้ว ฮะ ไม่ ไม่จริงใช่ไหมเนี่ย ไม่จริงใช่ไหม <laughs> ทุกคน ทำไมมันง่ายขนาดนี้คือเราตีแค่ทีเดียวเองอ่ะ โอ้ my god มันหายไปแล้ว ความตั้งใจของเรามันหายไปแล้วทุกคนไม่ โอ้โหทุกคนเมื่อกี้คือแบบยังไม่ทันได้อะไรเลยอ่ะมันบินหนีไปอ่ะมันใช้ skill หนีอ่ะทุกคน โอ้โหแย่สุดๆเลย อะไรเนี่ยทำไมอยู่ๆมันก็บินหนีวุบไปเลยอ่ะ เอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ โอ้อย่างงั้นมันต้องมี Master Ball แล้วอ่ะทุกคน โอ้ my god ความตั้งใจของเรา100ตัว NPC เอ้ย50ตัวเอ้ยหรือ100วะ100ตัว NPC ของเราหายไปกระเจิงเลย โอ้โห ทำไมมันทำกันแบบนี้ทำกันได้ลงคอ โอ้โหทุกคน โคตรเศร้าเลยฮะทุกคนฮะ <laughs> โอ้โห เฮ้ย <laughs> ทำไมมันทำกับเราแบบนี้ <laughs> ดูดิ โอ้โห เราอุตส่าห์ไปนั่งตีนั่งหาตั้งนาน แล้วดูมันที่มันทำกับเราสิทุกคนนะ <laughs> เอาคืนมา เอาคืนมา แกจะมาบินหนีไปอย่างนี้มันไม่ถูกต้อง ไม่ใช่ ไม่ควรเป็นแบบนี้ แกควรที่จะให้ฉันจับสักหน่อยก็ยังดีอ่ะ โอ้โห มันจะง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ โอ้โห ตายแล้วทุกคน โอ้โห โคตรแย่เลยอ่ะ คืออยู่ดีๆก็หายไปวับไปกับตาเลย โอ้ my god มันเร็วเกิน มันเร็วเกินที่จะรับไหวอ่ะ ยังไม่ทันทำอะไรเลยอ่ะ โอ้ยทุกคน ทุกคนครับฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อกำลังใจในการ ทำไอเดียต่อไปด้วยนะทุกคน โอ้ยโคตรแย่เลยอ่ะทุกคน โอ้อะไรอ่ะคือแบบ โผล่มาปุ๊บหายปั๊บเลยอ่ะ โอ้โห มันเร็วมากเลยยังไม่ทันตั้งตัวเลยอ่ะ โอ้โห อะไรล่ะเนี่ย ยังไม่ทันตั้งตัวเลยอยู่ดีๆก็ฟับหายวับไปกับตาโอ้โห โอ้ยทุกคนฮะเรา โอ้โห เรารู้สึกท้อแท้มากเลยฮะ โอ้ยหนอ โอเค เรามีอยู่อีกปะเนี่ยฮะโอเคมีอยู่5อัน แล้วเรายังมีอยู่ในกล่องอีกไหม มีปะ ไม่น่ามีแล้วมั้งเนี่ย คงต้องไปหาเพิ่มอีกแล้วฮะนะทุกคนโอ้โหมีอีก7อันขาดอีกแค่อันเดียวโอ้โห คืออีกแค่อันเดียวจริงๆนะเนี่ยดูดิอีกแค่อันเดียวเนี่ยมันต้องการอีกแค่อันเดียวโอ้โหแล้วเรา ไม่มีแล้วอ่ะ โอ้โหแล้วเราอุตส่าห์เก็บมาตั้งนานนะทุกคนนะ เราอุตส่าห์เก็บมาตั้งนาน โอ้โห เก็บมาตั้ง 2-3 EP เนี่ย แล้วมันก็หายวับไปกับตาแค่วิเดียว โอ้ my god โอ้โห ตายฮะทุกคนฮะโอ้โหแย่แย่สุดๆเลยอะ อะไรวะนี่เราต้องมี Master Ball อีกตั้ง4ลูกเลยอะเนี่ยทุกคน โอ้ยตายตายตาย โอ้ยนี่เราต้องไปนั่งบินหายเลยใช่ไหมเนี่ยเราต้องมานั่งเปิด map อีกแล้วเนี่ยโอ้โห ให้ตายเหอะทุกคน โอ้ช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับนะทุกคนนะโอเคงั้นเราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับทุกคน โอเคครับเอาไว้เจอกัน EP หน้าครับทุกคนครับ กับ ทาปูที่หายไปแป๊บเดียว <laughs> โอเคเอาไว้เจอกัน EP หน้าครับผม EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับนะ ผมคงต้องไปหา Master Ball แล้วก็ไอ้เจ้าสปาร์กิ้งก่อนนะครับไหนๆมันก็หายไปอีกแล้ว โอเคเอาไว้เจอกัน EP หน้าครับผม EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมโอ้ยอันนี้ผมจะร้องไห้จริงๆนะเนี่ยคือแบบ อยู่กันแค่ไม่กี่วิเอง <laughs> แย่มากอ่ะเป็นอะไรที่แย่สุดๆเลยอ่ะโอ้โหทำไมมันทำกันอย่างนี้คืออยู่ๆมันก็วาบหายไปกับตา โอ้ <laughs> เศร้าอ่ะเศร้าสุดๆเลยฮะทุกคนนะฮะ เป็นอะไรที่แบบไม่ดีเลยอ่ะโอเคเอาไว้เจอกัน EP หน้าละกันนะครับผมทุกคนนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะฮะโอเคเอาไว้เจอกัน EP หน้าครับผม EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะอย่าลืมที่จะช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยละกันนะครับ โอ้โหแย่แย่สุดๆเลยอ่ะโอ้โอเคเอาไว้เจอกัน EP หน้าครับผม EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ โอเคบ๊ายบายฮะ คอยดูเถอะ ฉันจะกลับมาแก้แค้นไอ้เจ้าทับปู ฮึ ในที่สุด ฉันก็หามา เยอะพอแล้วเอ้ย แก แกและแกเตรียมตัวได้เลยไอ้สารทาปูอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย ฉันเกลียดแกแล้วไอ้ทาปูเฮ้ย เดี๋ยวรู้แน่เดี๋ยวรู้แน่เดี๋ยวรู้แน่ โอเคทุกคน ใน EP ต่อไปเนี่ยผมจะต้องล้างแค้นมันให้ได้เลยทุกคนผมจะมาปุ๊บผมปามาปุ๊บผมปาอย่างเดียวเลย เฮ้ย จำไว้เลยนะ รอให้เจออีกอันหนึ่งก่อนเถอะ Master Ball เนี่ย ฉันเจอ Park Ball ด้วยถือว่า3ตัวพอดี แล้วแกเจอแน่ไอ้เจ้าพวกทับปูทั้งหลายแหล่ เฮ้ยจะใช้เวลาทั้งคืน ในการบินหาพวกแก แต่ก็เกิดยากจังเลย โอเคตอนนี้เราได้มากี่อันเนี่ยเดี๋ยวขอกลับบ้านก่อน ขอกลับบ้านก่อน ดูซิว่าโอ๊บเราพอหรือเปล่าโอ๊บเรามี7อันเนาะโอเค เราเอามาให้หมดก่อนเลยละกันมาดูซิว่ามันสามารถทำได้กี่อัน จับจับโอ้โหขาดอีก4อันทำ5อัน ไม่เป็นไร ทุกคน ช่วยกันเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเอ้ย400ตัว ใช่ป่าวะNPC 400ตัวเลยล่ะครับ <laughs> โอ้โห100ตัวก็แบบ มันยากจน มันรับไหวเกินไป400ตัวเลยทีเดียวเชียวเฮ้ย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  โอ้โห มาทุกคนเรามาร่วมสู้กันด้วยกันเถอะ นะโอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจนถึงตอนนี้ครับ ขอบคุณมากครับ <laughs> โอ้โหอันนี้ผมแบบ เสียใจจริงๆเลยนะตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยผมเสียใจจริงๆคือแบบมันหายวับไปกับตา แล้วแบบ อ้าว <laughs> หายแบบ หายไปเลยอ่ะทุกคน เข้าใจปะเข้าใจครับว่าแบบหายไปเลยปะ น้องๆถ้าเป็นน้องๆน้องๆจะทำไง <laughs> คือโคตรแซด <laughs> โศกเศร้าเสียใจมากเลยทุกคนโอ้โห เป็นอะไรที่แบบเป็นประสบการณ์ที่แย่ที่สุดแล้วอะตั้งแต่ที่เราทำมาเนี่ย <laughs> โอ้ยมันหาอย่างเดิมก็น่าจะดีแล้วเนาะมันไม่น่าจะมาทำสารเกิดเลยอะไม่งั้นมันก็ไม่หายอะแต่ถ้าแบบมันทำแบบอันเดียวแล้วแบบรีขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ยโอเคอยู่แต่อันนี้คือมันหายไปเลยอะโอ้โห โอเคช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะโอเคครับ บ๊ายบายฮะ